ห่างหายจากงานอีเวนต์ไปกว่า 1 ปีนะคะสำหรับบูม กิตตน์ก้องค่ะ ซึ่งเจ้าตัวก็เผยนะคะว่าตื่นเต้นมากๆ ที่ผ่านมาถ้าไม่จำเป็นจะไม่ไปไหน เพราะว่าต้องถ่ายละคร2เรื่อง เมื่อถามถึงความรักกับแฟนสาวนะคะ อย่างกีฟ ดาราณภาขออภัยค่ะ ดาราพดานะคะ เจ้าตัวก็เผยค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมี plan แต่งงานปีนี้ แต่ด้วยงานและอะไรหลายๆอย่างก็ทำให้ plan เนี่ยต้องเลื่อน ตอนนี้นะคะ ก็ก่อนหน้านี้เตรียมจะไปดูฤกษ์แล้วล่ะเมื่อตอนต้นปี
จริงๆนะมีแผนปีนี้
แต่ก็ไม่ได้ไปอีก ก็รอปลายปีแล้วกันค่ะ
ด้วยซ้ำแต่ว่า
ก็จะไปดูฤกษ์อีกทีนึง
ด้วยงานของบูมด้วยก็ได้คุยกับทางผู้ใหญ่แล้วด้วย ก็มันมีอุปสรรคมีอะไรหลายๆอย่างครับแล้วก็ด้วยสถานการณ์โควิดด้วยก็เลยทำให้ต้องเลื่อนไปเราก็เลย ปีนี้ ก็เลยเลื่อนที่จะเข้าไปดูฤกษ์เพราะว่าเรามีแผนกันปีนี้จริงๆจะเข้าไปดูฤกษ์ปีนี้แล้วอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าด้วยเรื่องงานมันเรื่องงานด้วยเรื่องส่วนตัวด้วยมันไม่ลงตัวจริงๆก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนี้บูมก็มีธุรกิจที่ต้องดูแลต้องทำค่อนข้างเยอะขึ้นแล้วก็ละครก็ตอนนี้7 วันถ่ายทุกวันเลยจริงๆช่วงหลังๆเราก็แอบคุยกันมาตลอดนะแต่ว่า น่าจะประมาณปีที่แล้วอะไรเงี้ยก็เริ่มอายุเยอะแล้วเนาะ ก็เริ่มคุยแล้วแหละว่ามันจะไปในทิศทางไหนเวไหนอะไรเงี้ยแค่ยังไม่ได้บอกพี่ๆเพราะว่าเรายังไม่ได้แบบยังไม่ได้ชัวร์ขนาดนั้นนะว่าเฮ้ยประมาณนั้นประมาณนี้อะไรเงี้ยเพราะว่า ด้วยความเชื่อเราก็จะมีเรื่องฤกษ์ด้วยสมมติบูมบอกเฮ้ยปีนี้บูมพร้อมแล้วพอไปดูฤกษ์ มันอีก2 ปี3 ปีถึงจะแต่งได้อะไรเงี้ยเราก็เป็นคนค่อนข้างเชื่อเรื่องนี้เหมือนกันขอเหรอ
แต่ขอยัง <laughs> เรื่องแต่งยังไม่ได้ขอไว้ก่อนอะไรเงี้ย
ข อก็คงเข้าไปทานข้าวไปคุยกับคุณพ่อเขาอะไรเขาเป็นคนไม่ชอบถ่ายรูปถ้ายังไม่ได้แต่งหน้าคือถ้าเราจะขอเราก็ต้องแอบกระซิบให้เขาแบบไปแต่งหน้าทำผมให้มันดีๆเขาก็รู้แล้วใช่ไหมถ้าวันขอก็คงแบบไปแต่งหน้ามาให้สวยนะ <laughs> เขาก็รู้แล้วทำไมต้องให้หนูแต่งหน้าปกติไปไหนมาไหนไม่เห็นได้แต่งหน้าเลย10 ปีแล้วครับก็เลยรู้สึกว่า ก็เยอะแล้วนะแล้วก็ด้วยอายุด้วยความมั่นคงของเราด้วยหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า ผู้หญิงทุกคนก็คงอยากแต่งงานใช่ไหมครับ ก็เลยคิดว่ามันก็น่าจะถึงเวลานั้นแล้ว แล้วเดี๋ยวกลัว
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ